คาถามหาสเสน่ห์จันโทอภพักันตรโรปิติปิโยเทวมนุษสานังอิทธิโยปุริโสมะอะอุอุมะอะอิสวาสุอิกาวิติจันโทอภพักันตรโรปิติปิโยเทวมนุษสานังอิทธิโยปุริโสมะอะอุอุมะอะ อิสวาสุอิกะวิติจันโทอภักันตโรปิติปิโยเทวมนุษย์สานังอิตพิโยปุริโสมะอะอุมะอะอิสวาสุอิกะวิติให้ภาวนาคาถานี้สามจบก่อนออกไปพบคนจะทำให้คนที่ต้องการไปพบเกิดความรักใคร่